สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปุ้ยมิตซูตามใจนะคะ วันนี้ก็มาส่งมอบรถนอกสถานที่อีกแล้ว วันนี้ลงใต้ทั้ง2คันเลยนะคะ และที่อยู่ด้านหลังปุ้ยนะคะ เป็นไททันตอนเดียวเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา วันนี้มีให้ชมทั้ง2เกียร์เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาสีดำนะคะ ราคาอยู่ที่ 716,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูชุดโปรโมชั่นดูคลิปนี้นะคะ ได้ถึง2ต่อเลยค่ะ มีทั้งให้ชมทั้ง การแต่งทั้ง2แบบนะคะ เริ่มจากกันชนหน้าปุ้ยมีให้เลือกทั้ง2แบบเลยค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นกันชนหน้าของ TWI นะคะ ก็จะมีความสปอร์ตหล่อลงตัว แล้วก็มาส่วนของด้านขวานะคะ เป็นชุดแต่งของ Outlander เห็นไหมคะ ชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ เลือกได้ตามใจเลยค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ปุ้ยก็ใส่ไฟสปอตไลท์ด้านบนมาให้ด้วย ตัวสกู๊ปด้านบนเช่นกันค่ะ มีให้เลือกทั้ง2แบบ แบบเต็มฝากระโปรง หรือจะเป็นแบบสปอร์ตทรงเล็กแบบนี้นะคะ ติดแล้วหล่อทั้ง2แบบเลยค่ะ ถูกใจแบบไหนกดติดไว้เลยค่ะ คันนี้บอกเลยนะคะที่หล่อกว่าทุกคัน ก็คือที่เห็นโดดเด่นเลยก็จะเป็นลายสติกเกอร์ ซึ่งมีความดุแล้วก็แต่งรถได้หล่อ ลงตัวขนาดนี้นะคะ พี่ๆสามารถเซฟไว้แล้วก็ดูเป็นตัวอย่างการแต่งได้เลยนะคะ สติกเกอร์ลายนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ลายเสือลายพิเศษ ลายที่พรีเมียมสุดๆจากที่เรามีมาให้เลือกนะคะ สติกเกอร์มีให้เลือกมากมายถึง 72 ลายนะคะ และมาในส่วนของยาง ตัวนี้สำหรับบรรทุกใส่เป็นยางมัด MT นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/75 R16 มาพร้อมแม็กลายนี้รองรับการบรรทุกน้ำหนักได้ดีนะคะ มาในส่วนบันไดข้างนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยค่ะ ด้านบนนะคะ ใส่เป็นตัวคอกให้ ตัวคอกนี้เป็นของ TWI นะคะ ตัวคอกก็มีให้เลือกหลายแบบเช่นเดียวกันทั้งแบรนด์ของ TWI หรือของ Outlander นะคะ ก็มีหลายๆคลิปพี่ๆสามารถเลือกเข้าไปดูกดเข้าไปติดตามได้นะคะ มาในส่วนด้านท้ายก็จะใส่เป็นกันชนท้ายให้นะคะ แบบโอบ ที่ติดตั้งมาพร้อมลูกบอลลากจูงมาให้เลย พร้อมใช้งานและที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นนี้แต่งให้ฟรีทั้งคัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้นะคะ มีความพิเศษที่เห็นแตกต่างเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นไททันตอนเดียวซึ่งอัปเกรดเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ตัวเดิมๆให้เห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ ผลักเนาะแบบปิดแบบนี้นะคะ
ใช่ แล้วก็ไม่มี
แบบเดิมแล้วก็ไม่มีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ใช้แบบปิดแบบนี้พับแบบนี้นะคะ มาในส่วนตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้เลย อัปเกรดเพิ่มมาให้นะคะ ลูกค้าที่อยากได้โปรโมชั่นนี้หรือว่าอยากติดตั้งเพิ่มนะคะ แจ้งปุ้ยได้เลย และส่วนที่เห็นนี้นะคะ เป็นรีโมทออปชั่นใหม่ สามารถสตาร์ทรถจากรีโมทโดยที่ไม่ต้องเข้าไปนั่งรอในรถนะคะ ด้านในรถไม่มีคนขับนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะสตาร์ทรถให้ นี่นะคะก็สตาร์ทผ่านจากรีโมทตัวนี้เลยเป็นยังไงบ้างคะ ล้ำไปขนาดนี้เลยนะคะ และที่สำคัญเวลาสตาร์ทรถนะคะ ตัวรถยังไม่ได้ถูกปลดล็อกนะคะ ตัวรถยังคงล็อกอยู่ ป้องกันการโจรกรรมจากบุคคลอื่นที่จะขึ้นรถเรานะคะ ก็ตัวนี้ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ แล้วก็เวลาปิดนะคะ เราก็สามารถปิดจากรีโมทได้เช่นเดียวกัน นี่เป็นยังไงบ้างคะที่เพิ่มเติมมานะคะ ไม่ได้พอเพียงแค่นี้นะคะ แต่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริง ๆนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ซึ่งสามารถทำได้เฉพาะเกียร์ออโต้นะคะ ก็คือการอัปเกรดซอฟต์แวร์เกียร์สำหรับเกียร์ออโต้นะคะ ข้อดียังไงคือการขับขี่มันจะสามารถพุ่งตัวออกตัวได้ดีขึ้น เพราะว่าปุ้ยขับมาเองก็จะเห็นความแตกต่างในการใช้รถนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวเลือกให้พี่ๆได้เลือกนะคะ ด้านในกันบ้างนะคะ และที่สำคัญนะคะ ด้านในก็ติดตั้งเป็นกุญแจปุ่ม push start ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ และด้านในตัวนี้นะคะก็คือปุ่ม push start ตัวนี้สามารถกดตรงนี้แล้วก็เหยียบเบรกสตาร์ทได้เลย ไม่ต้องใช้กุญแจไขนะคะ ล้ำไปขนาดนี้มีแต่งที่นี่ที่เดียวนะคะ โชว์รูมของเรานั่นเองทีมงาน ปุ้ยตามใจกับลูกปัดสายเปย์นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดอัปเกรดหรือโปรโมชั่นชุดแต่งฟรีหรืออยากใช้งานแบบไหนคะ สอบถามปุ้ยมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0922612342 มีโปรโมชั่นให้เลือกถึง 3 โปรโมชั่นนะคะ จะรับเป็นชุดแต่งฟรีหรือส่วนลด หรือจะรับเป็นดอกเบี้ย 0%นะคะ สอบถามกันได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งมอบกันที่จังหวัดตรังกับสุราษฎร์นะคะ วันนี้ขอขอบคุณนะคะ รีวิวกลางสายฝนเลยเนาะก็มีมาส่งมอบคันไหนก็จะได้มีความเชื่อมั่นนะคะ ว่าปุ้ยแต่งจริงแล้วมาส่งมอบจริง วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ